คุนขแมร์หลับอีกแล้ว หลับอีกแล้ว คราวก่อนไปนอนที่เมียนมาคราวนี้เปลี่ยนมานอนที่เวียดนาม ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็มีไฟท์คุนขแมร์มาให้ได้ดูกันอีกแล้วนะฮะแต่ว่าเป็นคุนขแมร์ versus kickboxing ที่ประเทศเวียดนามนะครับซึ่งเป็นการจัดการแข่งขันคิกบ็อกซิ่งในประเทศเวียดนามครับซึ่งทำการชกกันไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาแล้วก็ไม่ได้เป็นรายการใหญ่โตอะไรครับเป็นรายการเล็กๆรายการหนึ่งในเวียดนามซึ่งคุนขแมร์ก็คัดเอาหัวกะทิของทางฝั่งคุนขแมร์ไปทำการแข่งขันโดยในรายการนี้นะครับนอกจากมีนักมวยเวียดนามเจอกับนักมวยกัมพูชาแล้วนะฮะก็ยังมีเวียดนามเจอกับนักมวยลาวมีเวียดนามเจอกับนักมวยไทยแต่ก็ไม่ใช่นักมวยไทยที่มีชื่อเสียงอะไรมากมายนะครับก็แทบจะไม่เป็นที่รู้จักเลยสำหรับนักมวยไทยคนที่ไปทำการแข่งขันส่วนนักมวยกัมพูชาครับไปทำการแข่งขันในรายการนี้ถึงสามคนด้วยกันครับแต่ก็แพ้ทั้งสามคนเลยละฮะโดยมวยคู่ที่นำมาให้ได้ชมกันในวันนี้นะครับเป็นการแข่งขันในคู่ที่แปดครับเป็นการพบกันระหว่างนักมวยคุนขแมร์ที่มีชื่อว่าน้องเซฟนะครับเจอกับนักมวยชาวเวียดนามครับที่มีชื่อว่าเหงียนควันฮุยนะฮะส่วนในคู่ที่เก้าครับเป็นการพบกันระหว่างทอนตึกพฤจิกานะฮะกับนักมวยเวียดนามที่มีชื่อว่าโงเดียนพงส่วนคู่ที่สิบครับเขามีชื่อว่าฤทธมาดานะฮะพบกับนักมวยเวียดนามที่มีชื่อว่าเทืองเฉาเมียนตันนะฮะซึ่งอย่างที่บอกไปครับนักมวยคุนขแมร์แพ้ทั้งหมดเลยนะครับส่วนคู่ที่นำมาได้ชมในวันนี้เป็นคู่ที่แปดของรายการครับซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นตัวความหวังที่สุดของคุนขแมร์ที่จะสามารถเอาชนะนักมวยเวียดนามได้แล้วนะฮะเริ่มต้นมาก็เปิดตัวกันอย่างยิ่งใหญ่ตามสไตล์มวยเวียดนามนะฮะก็จะมีออกมาเต้นตืดดืดตืดดืดนะฮะเปิดตัวนักมวยชาวกัมพูชาออกมาก่อนนะครับโดยในรายการนี้ครับหัวหน้าคณะที่นำนักมวยคุนขแมร์ไปทำการแข่งขันก็คือนายสำนบนั่นเองนะฮะสำนบนี่ก็ถือว่าเป็นโปรโมเตอร์คุนขแมร์ชื่อดังนะครับเป็นรองประธานสหพันธ์คุนขแมร์อินเตอร์เนชั่นแนลฟาวเดชั่นนะครับเป็นคนละองค์กรกับคุนขแมร์ฟาวเดชั่นนะฮะองค์กรนี้ถูกจัดตั้งขึ้นมาช่วงการแข่งขันซีเกมครับก็คือองค์กรที่จะตั้งขึ้นมาแทนอีฟมาไม่ให้จัดการแข่งขันมวยไทยในซีเกมที่กัมพูชานั่นเองหลังจากเปิดตัวนักมวยคุนขแมร์ครับก็ตามมาด้วยนักมวยเจ้าถิ่นชาวเวียดนามเหงียนควันฮุยนะฮะซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นนักมวยดาวรุ่งที่กำลังพุ่งแรงของทางฝั่งเวียดนามเลยทีเดียวในการแข่งขันซีเกมที่ประเทศไทยของเราจะจัดขึ้นในช่วงปลายปีนี้นะครับน่าจะได้เห็นเหงียนคุยหวนมาชกในรายการที่ซีเกมบ้านเราด้วยหลังจากเปิดตัวกันเสร็จสับเรียบร้อยครับกรรมการก็ปล่อยให้ นักมวยทั้งคู่ได้ไหว้ครูตามพิธีกุนขแมร์นะครับส่วนนักมวยเวียดนามก็เดินวนไปวนมาฮะเพราะว่า kickboxing เขาไม่มีไหว้ครูอยู่แล้วต้องวอร์มให้พร้อมก่อนขึ้นเวทีนะครับแต่ก็อย่างที่บอกแล้วครับมันเป็นกติกาผสมนะฮะกุนขแมร์ก็พยายามไปแอมแปะกับที่พม่าบ้างที่ Laos บ้างที่เวียดนามบ้างพยายามหาพันธมิตรนะครับโดยเฉพาะในมาเลนี่ไปชกได้แชมป์ที่มาเลมาแล้วนะฮะแต่ว่าก็เป็นรายการเล็กๆอย่างที่อาร์ตบอกไปแหละครับเขาไปจับกับรายการใหญ่ๆไม่ได้หลังจากเปิดตัวกันเสร็จสรรพเรียบร้อยครับกรรมการสับมือให้เริ่มชกกันครับโดยกรรมการที่ทำหน้าที่ห้ามบนเวทีในวันนี้เป็นสุภาพสตรีนะครับอย่างที่บอกครับมันเป็นกติกาผสมนะฮะสามารถล็อกคอตีเข่าได้นักมวยกุนขแมร์ก็เป็นฝ่ายพยายามเดินเข้าหานักมวยเวียดนามก่อนครับแต่ยิ่งเดินเข้าไปก็ยิ่งโดนอาวุธครับด้วยการ์ดมวยท่ามวยที่มันดูเก้ๆกังๆทำอะไรได้ไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันมากนะครับหลังจากกอดกันในพักหนึ่งกรรมการก็จับแยกออกมาเป็นฝั่งของนักมวยเวียดนามครับที่ดูมุ่งมั่นตั้งใจมากกว่าส่วนนักมวยกุนขแมร์นั้นเป็นไปตามฟอร์มฮะเก้เก้กังๆสุดท้ายก็เข้าไปกอดนักมวยเวียดนามกรรมการจับแยกออกมาอีกทีครับสับมือให้เริ่มชกกันเป็นนักมวยกุนขแมร์ที่พยายามพุ่งเข้าหาครับแต่การมวยเนี่ยมันดูตลกตลกยังไงก็ไม่รู้นะฮะพยายามตีเข่าครับหลังจากทำอะไรไม่ได้ก็ปล่อยกันออกมาเองโดยกรรมการไม่ต้องแยกฮะนักมวยเวียดนามเป็นฝ่ายเดินเข้าหาอีกครั้งครับประเคนทั้งหมัดทั้งเข่าเข้าไปนะฮะสุดท้ายก็ไปติดอยู่ที่มุมกรรมการจับแยกออกมาอีกทีนักมวยเวียดนามไล่ถลุงอยู่ฝ่ายเดียวครับคุณผู้ชมครับหลังจากนั้นนักมวยกุนขแมร์ก็พยายามแก้ออกมาบ้างแล้วก็ตีด้วยเข่าได้ครั้งเดียวก็ถูกจับแยกออกมาอีกที kickboxing จะประมาณนี้แหละนะฮะแต่ว่ามันเป็นกติกาผสมนะครับมันเลยล็อกคอตีเข่าได้นะฮะถ้าเป็น kickboxing จริงๆเนี่ยจะทำแบบนี้ไม่ได้ครับปั้มกันจนหลุดออกนอกเวทีไปนะฮะกรรมการเรียกมาที่กลางเวทีอีกครั้งสับมือให้เริ่มชกกันนักมวยกุนขแมร์เป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับแต่เดินไปโดนศอกฮะเอาจริงๆนะฮะคุณผู้ชมครับไอ้ kickboxing กติกาผสมที่ว่าเนี่ยมันดูยังไงยังไงมันก็เป็นมวยไทยของเรานี่แหละฮะหลังจากการแข่งขันจบลงครับจบยกที่หนึ่งลงไปเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่านักมวยกุนขแมร์นั้นเหนื่อยหอบหากหากเลยนะฮะแทบจะสิ้นสภาพอยู่แล้วนะครับคือแทบจะไม่เหลือแรงส่วนนักมวยเวียดนามนั้นยังดูดีอยู่เลยนะฮะหลังจากพักให้น้ำให้ท่ากันเสร็จสรรพครับนักมวยเวียดนามออกมารอก่อนส่วนนักมวยกุนขแมร์ก็เหลี่ยมครับพยายามดึงเวลาทุกอย่างสุดท้ายโดนกรรมการเรียกออกมาครับแล้วก็เตือนไปหนึ่งทีด้วยหลังจากนั้นนักมวยเวียดนามเป็นฝ่ายเดินถลุงครับเห็นได้ชัดเลยว่านักมวยกุนขแมร์นั้นหมดแรงครับคุณผู้ชมครับไม่รู้ว่าซ้อมมายังไงยิ่งชกยิ่งเห็นอาการอ่อนเปรี้ยเพลียแรงของเจ้าตัวครับยกนี้นักมวยเวียดนามนั้นไม่รอช้าครับเป็นฝ่ายเดินเข้าหาพลาดโดนแข้งของนักมวยกุนขแมร์เข้าไปบ้างแต่มันก็ไม่ได้แรงพอที่จะทำอะไรนักมวยเวียดนามได้ครับนักมวยเวียดนามเป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับกุนขแมร์ก็ได้แต่ถอยครับแล้วก็มุดลงไปใต้ปีกของนักมวยชาวเวียดนามนะฮะกรรมการจับแยกออกมาอีกทีคราวนี้นักมวยชาวเวียดนามซัดไปหมัดเดียวครับคุณผู้ชมครับนักมวยกุนขแมร์ลงไปนอนกองอยู่ที่พื้นสิ้นสภาพนักศึกษากรรมการยุติการชกไปในทันทีเล่นเอาแฟนๆกุนขแมร์นี่ถึงกับอึ้งเลยนะครับเพราะนี่คือมวยคู่แรกที่พวกเขาได้ดูได้รับชมผ่านการถ่ายทอดสดครับนักมวยกุนขแมร์อีกสองคนนั้นยังไม่ได้ขึ้นชกนะฮะเล่นเอาแฟนๆกุนขแมร์นี่ถึงกับเหวอครับแล้วก็ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น มากๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับนักมวยที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีอย่างคุนขแมร์มวยที่สามารถล้มสิงโตได้แต่เอาชนะคนธรรมดาทั่วไปไม่เคยได้เลยยิ่งไปชกต่างประเทศยิ่งเห็นผลได้ชัดนะครับว่านักมวยของพวกเขานั้นล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งนี้ไปชกสามคนแพ้ทั้งสามคนเลยแหละครับหลังจากการแข่งขันจบลงครับแฟนๆคุนขแมร์นี่ก็ออกมาตัดพ้อต่อว่าไปถึงคนที่จัดมวยไปชกบอกว่านักมวยคนนี้ไม่เก่งเท่าไหร่ทั้งที่ก่อนการแข่งขันนี่เชียร์กันเย้ยวเย้ยวเย้ยวมั่นใจเหลือเกินว่าจะสามารถเอาชนะนักมวยชาวเวียดนามได้เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของแฟนๆคุนขแมร์กันดีกว่าครับว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกว่าอย่างไรบ้างหลังจากที่มวยของเขาพ่ายแพ้ให้กับนักมวยเวียดนามแบบที่เรียกได้ว่าหมัดเดียวร่วงลงไปกองอยู่ที่พื้นเลยแหละครับแถมยังแพ้หมดทั้งสามคนโดยคอมเมนต์แรกนะฮะเขาบอกว่านี่มันชกที่เวียดนามเฉยๆหรอกถ้าชกที่ประเทศเรานะนักมวยของเราสองคนที่แพ้คะแนนน่ะต้องชนะแน่แน่คอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าพี่น้องคะอย่าได้ต่อว่านักมวยของเราเลยนะกีฬามันมีแพ้มีชนะนะยังไงก็ขอให้สู้ต่อไปนะสู้ๆนะลูกๆคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าฉันเสียใจจริงๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืนนี้ฉันจะนอนหลับได้ยังไงฉันบรรยายความรู้สึกของฉันไม่ถูกจริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าก็คงจะมีแต่เราเท่านั้นแหละที่ไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยเวลาออกไปสู้ต่างประเทศคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าเสียเวลาชิบเป๋งเลยแขนขานักมวยของเราทำไมมันดูเก๋ๆกังๆเกะกะลูกตาอย่างนั้นวันเนี้ยคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าเรียบร้อยสไตล์มวยของเราไม่เข้ากับ kickboxing เพราะฉะนั้นเราเลยชนะเขาไม่ได้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าสุดยอดไปเลยพี่ชายหลับสบายดีไหมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าศิลปะการต่อสู้ที่แท้จริงต้องไม่ชนะใครเลย คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเจ็บปวดจริงๆแพ้สามต่อศูนย์เลยเหรอเนี่ยศิลปะการต่อสู้ที่สวยงามที่สุดของเรากลับไม่สามารถเอาชนะใครได้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าไม่ต้องไปสู้แล้วนะไปสามคนแพ้สามคนฉันไม่อยากทนดูมันอีกแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าอะไรวะเนี่ยไปสามคนแพ้หมดเลยอย่างนั้นเหรอแบบเนี้ยมันไม่เข้าท่าจริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่านี่คือนักกีฬาที่แย่ที่สุดทำไมคุณถึงเอานักกีฬาที่อ่อนแอแบบนี้ไปต่อสู้ฉันไม่เข้าใจจริงๆหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่า <laughs> ฉันก็คิดแบบคุณนั่นแหละคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าแม้ไปเวียดนามสงสัยแค่ไปกินอาหารทะเลเที่ยวเสร็จแล้วก็กลับแง่แง่คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าคุณลองมองดูนักมวยฝั่งน้ำเงินของเราสิไร้ประสิทธิภาพสิ้นดีคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเกือบจะชนะอยู่แล้วทีมของเราแค่นิดเดียวเท่านั้นสู้ต่อไปนะทุกคน คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าฟอร์มก็ไม่ดีลีลาก็ไม่ดีพละกำลังก็ไม่มีโธ่เอ้ยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าอะไรวะสามคนไม่ชนะเลยอย่างนั้นเหรอมันจะเป็นไปได้ยังไง คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าครูที่อยู่ข้างๆเวทีน่ะไม่สอนนักมวยเลยเรื่องไงว่าให้เตะขาบ้างเตะขาและเขาก็จะช้าลงการต่อสู้ความรู้สึกเขาก็จะเหมือนอยู่ในโคลนแต่ทำไมไม่สอนความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่านักมวยของเราเท่าที่ดูเหมือนไม่ได้ฝึกเลยไปแข่งกี่ครั้งก็ยังแพ้อยู่ดีหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าฝึกน่ะมันไม่ง่ายเหมือนกับพูดหรอกนะความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่า <laughs> นักมวยของเราแพ้นักมวยมุมแดงอีกแล้วสงสัยไม่ถูกโฉลกกับมุมน้ำเงินคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าแย่ที่สุดในโลกเลยคืนนี้แพ้หมดทั้งสามคู่คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าไม่มีวัวผสมไม่มีวัวผสมแพ้ทุกคู่เลยคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าอาวุธของพวกเขาน่ะทั้งรวดเร็วแล้วก็ชัดเจนแต่นักมวยของเราอืดเป็นเรือเกลือเลยคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าพวกนี้มันไม่ใช่ลูกผู้ชายที่แท้จริงหรอกไอ้พวกลูกหมาเอ้ยเขาน่าจะโมโหจัดเลยนะฮะหลังจากนั้นก็มีเพื่อนร่วมชาติอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าถึงแม้ว่าพวกเราจะร่ำรวยในวัฒนธรรมแต่การดูถูกคนอื่นมันไม่ใช่เรื่องดีหรอกนะถ้านายจะพูดวิจารณ์เรื่องมวยก็พูดแค่เรื่องมวยฉันไม่อยากให้นายไปดูถูกใครเพราะถ้าดูถูกเขาเขาก็จะดูถูกแม่นายกลับและมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆสุดท้ายคนต่างประเทศก็จะดูถูกเขมรของเราหลังจากนั้นเจ้าของคอมเมนต์ก็มาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าก็ฉันไม่พอใจนี่นะไม่เห็นเหรอใครๆก็คอมเมนต์ต่อว่ากันทั้งนั้นแหละความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่าแพ้ชาติไหนฉันก็ไม่โกรธหรอกแต่แพ้เวียดนามเนี่ยฉันโกรธสุดๆไปเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าลองนึกดูดีๆสิว่าใน ASEAN ของเรามีใครเก่งกีฬาชนิดนี้บ้างแล้วเราล่ะเก่งเพียงพอหรือยังคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่า <laughs> พวกเวียดนามมันโกงเรานักมวยของเราสองคนที่แพ้คะแนนน่ะถ้าเราน็อกพวกมันไม่ได้พวกเราก็แพ้ไง แม่สุดยอดไปเลยพ่อคนเก่งพ่อสุดยอดมนุษย์คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเสนียดลูกตาชิบเป๋งเลยไม่น่าอดทนดูจนจบเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าเหมือนจัดคู่มวยได้ไม่เหมาะสมนะนักมวยของเราเนี่ยควรจะมีการปรับน้ำหนักนิดหน่อยการต่อสู้แบบนี้มันเหมือนเราเสียเปรียบฝั่งเวียดนามเลยคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าแพ้เวียดนามอีกแล้วเมื่อไรมันจะชนะนักมวยที่เมืองนอกได้สักทีวันเนี่ยคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าดูสิพวกเขาเหมือนกับฝึกมาอย่างเต็มที่แต่เหมือนนักมวยของเราแทบไม่ได้ฝึกอะไรเลยคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าเอาผู้เล่นบ้าอะไรไปชกวันเนี่ยนายสำนบมองไม่เห็นหรือไงว่านักมวยพวกนี้มันไม่แข็งแกร่งพอ คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าเฮ้อน่าเบื่อจริงๆเกลืออีกแล้วแพ้เขาอีกแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าไม่เป็นไรนะทุกคนยังไงก็ขอให้ได้สู้สู้และแพ้ก็ช่างมันเนาะ คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าการต่อสู้นี่มันช่างดูยากจริงๆไม่ได้หมายถึงสูสีหรอกนะแต่ฉันแทบจะอดทนดูมันไม่ไหวคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าดูจากการแข่งขันแล้วนักมวยมุมน้ำเงินของเราแทบจะไม่มีศักดิ์ศรีอะไรเลยในการต่อสู้ครั้งนี้มันช่างน่าสมเพชจริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าเห็นได้ชัดเลยว่านักกีฬาของกัมพูชาของเราก็แค่นักกีฬาระดับล่างๆเท่านั้นออกไปสู้ต่างประเทศทีไรไม่เคยชนะใครได้เลยความคิดเห็นต่อไปนะครับบอกว่าในฐานะที่ฉันเป็นคนเขมรคนหนึ่งแล้วต้องมาอดทนเห็นนักมวยของเราเป็นลมบอกได้เลยว่ามันยากมากๆที่เราจะเอาชนะคนต่างประเทศได้คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าอยากให้นักมวยเราชนะลองเปลี่ยนวิธีอัดฉีดสิผู้เล่นหนึ่งคนถ้าชนะให้เงินไปเลยสามร้อยดอลลาร์หรือถ้าหากดีกว่านั้นก็ให้ไปเลยห้าร้อยดอลลาร์คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ากูละไม่อยากคอมเมนต์เลยอย่างน้อยที่กูไม่พิมพ์ด่าแม่มันนี่ก็บุญแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าเฮ้อฉันไม่เข้าใจจริงๆทำไมคนกัมพูชาของเราถึงชอบดูถูกเพื่อนร่วมชาติขนาดนี้เขาพยายามไปต่อสู้เพื่อชาติของเรานะแต่พอเขาแพ้กับกลด่ากันเต็มไปหมดคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าแม่งเอ้ยโดนเตะอีกแล้วนักมวยของเราไม่เคยเอาชนะใครได้เลยครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะครับที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้ครับกับการแข่งขัน kickboxing versus กุนขแมร์นะฮะที่ประเทศเวียดนามนะครับและก็แน่นอนแล้วนะครับว่านักมวยกุนขแมร์นั้นเวลาไปชกต่างประเทศทีไรก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะใครได้เลยจนเรียกได้ว่าศรัทธาของแฟนๆกุนขแมร์แทบจะหมดไปจากมวยกุนขแมร์แล้วเพราะสิ่งที่เขาทำได้ก็คือเอาชนะได้แค่ในประเทศเท่านั้นกรรมการช่วยสารพัดไม่ว่าจะเป็นกรรมการบนเวทีหรือกรรมการที่ให้คะแนนถ้าให้คะแนนขาดสายตากรรมการก็จะโดนลงโทษส่วนนักมวยก็ลอยลอยตัวไปครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่นายสำนบนำเอาความอับอายขายขี้หน้ากลับคืนสู่แผ่นดินกัมพูชาคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นว่าอย่างไรเกี่ยวกับการแข่งขันมวยรายการนี้บ้างนะฮะก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำด้วยโปรแกรมอัตโนมัติครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ